ทำไมลูกขึ้นมา ร้อนเหรอ นี่ค่ะ ตีเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้น้าเขามาหว่านให้ หว่านข้าวแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ หอมจุลสิทธิ์ ก็ลองดูว่าเดี๋ยวพันธุ์เขาจะดีแค่ไหน เราจะได้เก็บพันธุ์ไว้ จัสมินโอเคแล้ว เก็บพันธุ์ได้แล้ว เปิดน้ำออกแล้วค่ะ เพราะตรงนี้เขาจะขังเยอะมาก ก็ต้องเปิดออกค่ะ เดี๋ยวข้าวเขาจะเน่า มะพร้าว แล้วก็มะม่วง เราปลูกเม็ดค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกเม็ด สูงมากเลย โตไวด้วย มะพร้าวก็โอเคอยู่นะคะ น้ำในคลองไส้ไก่ก็ พอเราเปิดน้ำจากนานี้เข้าคลองไส้ไก่เขาก็จะขุ่นนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็ใส มะพร้าวเราเริ่มโอเคแล้วค่ะ กล้วยก็โอเค ช่วงนี้ร้อนมากค่ะ ใบเหี่ยวหมดเลย ไม่อยากลงอะไรเลยช่วงนี้ ลงไปแล้วก็ต้องมานั่งรดน้ำเหนื่อย นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ คลองไส้ไก่เรา ก็จะประมาณนี้ค่ะ มะพร้าวริมในนี่ก็ได้10 เดือนละ ก็โอเคอยู่ค่ะ ฝั่งโน้นก็เหมือนกัน แต่รอบนอกค่ะ เพิ่งจะลงทีหลัง นี่ค่ะ อย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ยค่ะ รอบนอก คะนารอบนอกเราลงทีหลังเขาค่ะ แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ เนี่ยมะพร้าวเราก็พอได้ฟางคลุมเขาก็โตไวนะคะ เขาโตไว เขาคงจะอากาศเขาคงยังไม่ร้อนมาก ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆดูแลไปเนี่ยค่ะ น้องกบก็ยังมีอยู่ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้คัดออกเลย จะคัด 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 แต่ก็ไม่ได้คัดออกเลย นี่ค่ะ จะเอาตัวใหญ่ๆไว้ทำพันธุ์ ตัวเมียค่ะ กบเขากินเสร็จแล้วเขาก็นอนค่ะ นอนขึ้นอืดเลย เดี๋ยวต่อไป สัก2 ปี 3 ปี ตรงนี้ก็จะเป็นดงมะพร้าวเลยค่ะ มะพร้าวน้ำหอม มีทั้งเตี้ยทั้งสูง ไม่เป็นไรค่ะ ปลูกไปเถอะ ให้แต่เขาเกิดมา ให้แต่เขารอด ฝั่งนี้น้ำก็เยอะอยู่นะ นี่แหละค่ะ คลองไส้ไก่เรา ประมาณนี้แหละ ค่อยๆ ค่อยๆทำไป ค่อยๆลงมือทำค่ะ เราคนเดียว มีอะไรลงๆเลยค่ะ ขยันลงเลย เนี่ยถ้าเราเอาต้นเล็กมาปลูกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเราเอาต้นใหญ่มาปลูกหน่อยเขาก็จะโตไว นี่แหละ รอบคลองไส้ไก่เราก็จะมีตะไคร้ มีมะม่วง มีมะพร้าว มีกล้วย ปลูกแซมๆค่ะ ปีหนึ่งได้แค่นี้เราว่าเราโอเคแล้วอะ เราว่าเราภูมิใจมาก เนี่ยได้ประมาณนี้ค่ะ นี่แหละ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้สำเนียงบ้านสวนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป เวลาเราอัดคลิปแล้วเราจะได้อัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้าง ตอนนี้ทำอะไรบ้างค่ะ เนี่ยที่สวนเราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ